เกรซเอาพินพิชชา ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยใช่ค่ะร้านนี้เพิ่งเปิดเลยจ้ะแต่ว่าสโลแกนร้านเนี่ยสำหรับลูกค้านะคะก็เปิดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อนะจ๊ะเฮ้ยสั่งเสียไม่เอาแล้วหยุดลูกน้องตื้นนะคะโอ้ไม่ขาดหนูมากเลยเอออาเอินก็ได้ว่าแต่มีมีอะไรบ้างละ่ะมีอะไรบ้างก็มันก็ร้านตามสั่งอ่ะเนาะก็มีทุกอย่างแหละทุกอย่างก็นเอาหมูฉลามน้ำแดงนะราดซอสคาเวียร แล้วก็เอออเาปลานสั่งนี่เวลาตามสั่งก็สั่งทองเปนบ้านสิจ๊ะของเป็นบ้านกันโอเคงั้นเอากระเบื้องกระเบื้องปูหลังคาเจะเอายังไงุกคนาจะเอายังไงไม่ใช่เป็นบ้านหรอออออโทษๆๆอ่าดีดีดีอยู่ละงั้นเอาฟังดีดีนะผัดกะเพราหมูสับบ้างไม่สับบ้างนะไม่ใส่กะเพราไข่ดาวกรอบๆไม่เอาไข่แดงอันนี้จ้ะ เดี๋ยวๆนะหิวแล้วเอ๊ะทำไมทำไมนานอ่ะหิวข้าวแล้วไหมคะทำไมไม่ยอมผัดตะทีเนี้ยเออคือแม่ค้าจุดแก๊ไม่เป็นนะคะโอ้ไม่ตายแล้วแม่แคสแม่แม่ค้าจุดแก๊ไม่เป็นไหนๆแล้วไปแคสอ่ะตายแล้วโอ้ยต้องมาเดือดร้อนลูกค้าอีกนล้วมันตั้งเป็นหรือเปล่าเนี้ยเงินลูกค้าทำเอง ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเคิดค่าบอลกันอ่าตกลงตกลงได้แล้วนะเออขอบคุณมากอะไรเนี่ยเปิดร้านจุดแก๊สได้เป็นทำอะไรได้เนี่ยเขาไม่ไห้แล้วตายแล้วาวุ้ยวันนี้จะได้กินไหมนะโอ้ยวุ้ยสั่งชาตินี้ได้กินชาตินี้หรือเปล่าก็สั่งตอนนี าาตายตายตาย,ตายทำไงดีคะลูกค่ะแม่ค้ากวนน้ำเมินกระดินโอ้ยจะทำไปเจอฮ้ย 刘总。 จะเท่าก็ต้องใส่กำเท่าสิแล้วค่อยออกหลังใช่หรอฮะอ้าช่างเถอะช่างเถอะอยู่แล้วอยู่แล้วอ๋อที่ยังไม่ได้ผัดจำเท่าใช่ไหมโอ้โหจะให้กินด้วยมืออ่ะน่ะอย่างนี้เลยกินอย่างนี้อย่างเงี้ยเหมือนหมาเฮ้ยอร่อยกว่าเชื่อเชื่อแม่ค้าทำประจำว้าโอ้ยเอาช้อนซ้อมมาให้หน่อยเร็วโอเคๆเราไ้่เคยไปซื้อเซเว่นแะมันึงเปิดร้านลืมซื้อของ อ,อะไรเาส,สาเด้งอะสามหลักดีที่ฮึฮึไปถามนถาถาหนึ่งค่ะเลยดิเป็นไงอร่อยใช่ไมมันมัน,<บ>นมันมีครบกูรูโบราณเลยนะขาดไม่าด้เดียว รสชาติรสชาติอร่อยไม่ไหวจริงๆบอกเลยกินๆไปเทอะน่าตายแล<ะ>้วไม่ได้เลยอ้ยอเป็นไงบ้างคะลูกค้าอร่อยไหมคะอาหารร้านคุณนี่สุดยอดไปเลยค่ะอร่อยสุดยอดสุดยอดแย่ที่เคยกินมาเลยค่ะมันไม่ไหวจริงเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบบาทจ้ะอ่ะ เอาเจียวก่อนลูกค้าว่าไงเอาอะไรอีกตันค์ทองเหรเด็กมึมเก็บไปเลยผมไม่มาเหยียบร้านอีกแล้วไม่ไหวโอ้โหแลผมนี่ทำลูกค้าภูมิใจได้ขนาดนี้นลอยเนี่ยใ้จุดกันห้าสิบบาทอ่ะโอ้สุดยอดเลยเกลืลูกค้นนาก็ตอบมาแบบปื้มแน่ๆอ่ะเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเข้ามาได้เลยจาล้าร้านนี้อร่อยชัว ไม่ใช่รัาเจน่าเราตอนนี้เจน่าเจน่าเอ้าเอ้าแสดงว่าไม่ใช่ผมกลับแล้วร้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับไปโดนสูตอห้ามกลับเออเข้ามาแล้วห้ามกลับเออร้านนี้รับรองอร่อยไม่ทำของแม่ค่ะจับสูตรไม่ใจจำใจสบายท้องแล้วกลับดีกว่าเฮ้ยห้ามกลับอือลับอะไรดีจ๊ะเออร้านนี้มีนี่ไหมครับมีก๋วยเตี๋ยวไหมครับก๋วยเตี๋ยวแม่ครับไม่เป็นจ้ะแม่ครัท่าไม่เป็น แม่ครับเขาเป็นบ้างครับเอ่เอเจ็ดนาทีอ้านแต่งตังค์มาเท่าไหร่สั่งมาเถอะงั้นเอานี้ละกันเอาหมูกระเทียมข้าวหมูกระเทียมใส่ไข่ดาวเขาเป็นไข่ดาวแบบเขาเล่าว,ว่านะไข่ดาวไม่สุกอะ่ะแบบไข่แดงเป็นน้ำน้ำอยู่อ่ะส่วนหมูก็ขอหมูแบบไม่เคยมนะเอาหมูแบบพอดีพอด,พอดีไม่ชมพูไม่เคยมไม่ไหมอะไรเงี้ยขอแค่นี้พอเอาง่ายๆเอาง่ายๆกินอะไรไม่ยากอออือ เฮ้ยแต่อีหย right right oh. <e oh, no, no, no. oh, ังหนึงนะหมูกระเทียมขอไม่ใส่กระเทียมด้วยพอดีเป็นคนไม่ชอบกินกระเทียมเรียกว่าหมูกระเทียมก็หมูกระเทียมขนาดข้าวผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพราจะเป็นใบกะเพราเลยเออลองมาลองทำดูนะเด็ดน้ำเมนูเลยหมูกระเทียมใส่กระเทียมไมใส่กระเทียมไข่แดงไม่สุกไข่ดาวไข่แดงไม่สุกขอไข่แดงเป็นน้ำๆ้วยโอเคเสร็จยัง เฮ้ยใจเยนหนูยาแก้ถามหน่อยครับ้าน่ตรงไหนครับ่จะต้องซื้อยาแก้ทนทไปเถอะอยาเรื่องมากนะไม่นไม่เหนกิได้ครับกินก็ได้กินก็ได้มูหมดเอาไก่ได้ไหม่าหมูบ้งขดเลอนนี่คือหม่คือหมูนี่ไม่ได้ายอยู่เนี่ยไม่รู้่อไคือหมูเจ้น้มันอยู่ไหน เตาวก่อนไหมที่ดาวออนไลนเดี๋ยวแม่ค้าทำหมูกียังไม่เป็นชีวิตผมจะรอดไม่ได้วันนี้ลองลองทำไปเถอะลองทำไปเถอะฉันก็ว่าอะไรนะลองทำไปเถอะเสียมันไปกันตายแล้วไก้คนไทยมาไม้เขาสอนไปแล้วไม่ใช่เหรอ สนอนไปแล้วจะพูดเปล่าๆก,ก,ก็ลืมนิคะรออะไรผมว่าดูจากภาพหลังไม่นานนี้น่าจะใกลก้แล้วนะใกล้รวยใกล้มีกิจการ <c oughs> จุดแก๊สตั้งสติไม่ติ<บ>ดกดค้างไว้กดค้างไว้กดค้างไว้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่าเอ้า ไม่อยู่ตรงกางสิเอมันต้องอยู่ตรงกลางวะช่ต้องให้ตึงออนให้ถึงตรงออนก่อนอะเอามั้ยอะอโอเคแม่คาจะรอดเนี่ยวันนี้ยาดแกได้ละเจ้าีนี้ม่คารอดแน่แต่ลูกค้าเนี่ยจะรอดหมวันนี้สภาพของลูกค้านี่สู้ๆนะจ๊ะเยังไงต่อวะอันนี้คือหมูดูนะ หมูแค่ไหนอ่ะนนที่นี่พอไหมที่ลูกค้าเขาบอกว่าขอไม่หมูไม่สุกแค่ว่ะขอหมูสุ้ขอหมูสุ้แต่ไม่ได้ถ้าไม่สุกอ้ามูแล,ล้วอันนี้คือมีสูตรใช่ไหมคะ ใส่ยังไงฮะเมื่อกี้มั่วจริงจริงขันทองใส่สีมดยังไงต่อสีวะใส่สีจ้ำด้วยเหรอจริงหรอสีไอ้สีอ่ะไอจริงหรอจริงงั้นไอนี้จริงไหมแล้วใส่สูตรปังก็ใส่โอเคโอเคไม่ไม่ไม่เอาสีดำแต่ธรรมชาติอ่ะ mày ăn à? không, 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 กนอื่นก็จะมีกองน้ำมันน้ำมันหนึ่งนิดหนึ่งนะเวลาเราค่อยตักดีกว่าใช่นี่ตักแบบตักได้เป็นตักอ่ะไปกินร้านหูกระตกันสตักกูไม่ขึ้นทานน่าอร่อยเหมือหมูอ่ะทอดต้องไม่ได้ลูกค้านิดสิเออเดี๋ยวไม่เสร็จไม่ดีเลยแล้วไข่ดาวอ่ะไข่ดาวอ่ะไปเจียวก่อนอ่ะไปไปไปดาวก่อน เราบอกว่าเอาแบบแบบอะไรนะแบบไข่แดงแบบไข่แดงไขแดงไม่สุกแต่ตนนี้ผมไม่มีความสุขเลยเนี่ยความสุกเดี๋ยวนะไข่แดงไม่สุกทำไ้ไข่แดงไม่สุกแต่ขอแต่ขอของไม่ไหมเนี่ยจอยก็ไข่แดงแ่ไข่แดงไม่สุกจอยยแลเาอย่างนี้ไงเอาเป็นไข่แดงไม่สุกแค่นุ่เนี่ยไข่แดง เราไม่รู้เอาแล้วแยกไข่แดงก,ก่อนเอา,เอาแยกไข่แดงก่อ,อน,นอ่ะไข่แดงเราค่อยมาลาดทีหลังแยกไงค่ะเอาเคยดูเคยแยกแยก,ไ,ไ,กดได้ใช่หรอเิล่ก็ได้ได้ไหมแยกเก็บไปก่อนแล้วค่อยเติมทีหลังหนังอากไข่ดาวมาให้ไข่ไข่ไข่ขาวไหม้ไปแล้ว ก็แบบคนที่ได้มาหันเป็นแล้วมาดูฉิบเออแล้วไขไว้ไหนอะ่ะไว้ลุงจ่าวางไว้เหอะวางไว้สักที่นึ่ค่ะฮะเาใส่ไว้ในกระเทียมไปกันเลยน้ำมัทำไข่ดาวกันไ,ไหมคะเอืมอ่าน้ำมันไม่ไม่ร้อนถักเลยละ <c oughs> มันจะไม่ร้อนอา้าวเลยค่ะคุณทไไมเเป็นรยียบ ทำไมไข่ดาวหนูมันเป็นอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ยอาวเฮ้ยไข่โอ๊ยตายตายจานจานก็ไม่เตรียมอต้องเอามาให้อาป็นไงคะระวังจานแตกนะอ่ะให้ประเมินสภาพดูค่ะ น็่ไข่ดาวี่เลีนี่สุที่รคนเลยปิดปิดปิดแก๊ได้แล้วไม่เอาไว้ใจต้องเลยตอนนี้สดาวีเยอมากเลย่ดวเีกระแทมาแล้วเอาเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอแูครโอ้อ อาเปิดโอ้โหเป็นไข่ดาวที่แย่ที่สุดที่เคยเห็นมามันอันนี้มันสมควรเกี่ยวกับไข่ดาวได้เลยแม่ค้าขออย่างหนึ่งครับไปขอจานแต่งมาเลยครับสิมจานแต่งให้หน่อยเดี๋ยวอยากให้แม่ค้าชิมด้วยว่าผิวมือแม่ค้าเป็นยังไงได้ครับคำใจแป๊บไอตอนทำนี้ไม่ได้คินเ่รอเฮ้ยเรา เอ้ยเมื่อกี้เก๊ผัดมาสองจานเนี่ยพี่รู้ว่าเก๊หิวอ่ะจิมพอจิมพออ่ะอ่ะลูกค้ากินลูกค้ากินพี่ตักได้เยอะพี่เพราะอะไรนะเอาตัวรอดพี่เคยรู้สึกอะไรไหมครับว่าเออไม่กันไม่กัดกินด้วยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะหมูสุกอันนี้คือสีดิวดำหรือสีหมูไหมของขวัญ ไอ้อ็มือเราเองด้วยพอกินได้มั้งมั้งพอกินได้มั้งคามสาารถไม่ด <c oughs> ื่มกาเลวแต่ถ้าทำอย่างนี้อย่าดิมไก่ด้วยดิมไก่ด้วยกูณกิมไก่ด้วยเหรอดิมไก่ด้วยอันนี้เก่ไข่แดงไข่แดงนี่เป็นไข่ดิบเลยนะอย่าหาทำ <c oughs> ยังไม่โดนความร้อยประเนิดเดียว เกสเปมาเตอร์เชฟอย่างนี้เกสมอยู่เฉยๆควรทำอะไรเลยแกเดี๋ยวรอมาบาลูกค้าคนต่อไปาอคนายอ้อ้าเงเยโต๊ะไม่เช็ดให้สะอาดเลยสกปรกอย่างงี้ลูกค้าหลังเขาก็จะไม่เข้าเข้าใจไหมนี่พร้อมขายไหมเอ่อ ทำไ,ไมเสียงดูไม่มั่นใจเอ่อเอาเข้าวผัดหมูจานหนึ่งฮะแม่คะไม่ได้ฟังบิ๊กใช่ไหมว่เาเออะไรนะข้าวผัดหมูแค่นี้จริงเหรอเอา,เาจะเอาอยัางไงระจะเอามันพิสดารย,ยังไงก็ข้าวผัดหมูจะใส่แบบรวม<อ>รวม,มิตรใส่กุ้งอะไรอย่างนี้เหรอ้าสส่งคนก่อนที่มากอนไกรเนี่ยเขาสั่งแบบอะไรกันก็ไม่รู้ไงโอ้ก็พวกนะั้นมันจิตวิปลิตปล่อยมันไป มาเร็วๆสิทำเร็วๆเดี๋ยวเหี่ยวถูกไหมคะนี่ทำไมมันใช้อย่างนี้เหรอตั้งนานแล้วก็ยังไม่เริ่มเลยเนี่ยยังไม่เใช่ยใส่น้ำมันแล้วเนี่ยคุก็ใสเย็นๆหน่อยสิเจ้เนี่ยเด็กแล้วอย่าลืมใส่ไข่มาให้ฉันนะคราวที่แล้วไม่ใส่ไข่อ่ะฮะ เจ๊ก็เช่นเดี๋ยวเจ๊เกตเจ๊มาเปิดตามสัง่งแต่เจ๊ไม่ผัดไ,ไ, <laughs> ไม่เป็นไงฮะเจ๊ผัดไม่เป็นไงโอ้ยโอ้ยไปไปไปไ,ม,ไ,ม,ไม่น่าอย่ามาโอ้ยว้าคนจุกมากเลยเอาไข่มาสองฟองเจ๊นี่ไม่ได้เรื่องเลยว่ะลูกค <laughs> ้าจูกมากน <laughs> วันนี้จะได้เลื้ยงไหมจะได้กินไหมฮะขายไหมอะ่ะชี่จะ,ปะเป็ดเหนียวเลยเนี่จนนเจ๊เนี่ยแองคันมาเยือนโดนนี่ไม่ต้องนั่งแล้วจะได้ผัดเป็นมันนุ่มกองแก้งกองแก้งอะไรของเธอเนี่ยเออไปกระเทียมนี่ฉันรู้แล้วฉันกินข้าวผัดขี้เมาดีกว่าใบพริกนี่เวลาทำอะ่ะเออทำให้มันแบบสมจริงสมจังหน่อย เมื่อกี้ผมอยากฟองครับไอ้สองคนกับต่อล้ที่กินไม่ได้เลยครับโอ้ยแม่คา้ามีหน้ามีนาเน,น,นื้อเหงาขนาดนี้น้ำมันหอยนมันหอยแกนี่ไม่เตรียมอะไรเลยเนี่ยขายกับข้าวยังไงนะฮะโดยนี่มันต้องเนี่ยควันท่มท่วอย่างเงี้ยไปตึประตุกก็ได้แควันเอานอกร้านหมดห อาตายตายาโอ้โหกบดูแบบออมากวันนี้พูดได้คำเดียวแ็บขอมากยินดีครับค่ะยืนดีครับ ดูเอ๊เตอนนี้เนอะเจ๊เจ๊ <laughs> เข้ามาเลยเจ๊เข้ามา <c oughs> คุยพี่้าวกะเพรามันต้องอย่างนี้เออมันต้องเมื่อกี้บอกขี้เมาเลยเนี่ยมาแหละกะเพรามีมาไม่ต้องฉุนไปสามบ้านแปดบ้านเข้าใจไหมหมอช้อนมาชิมหมาช้อนมาชิม ไไปไหนแล้วเนี่แจงครับแต่มื่กี้2จานนี้เจไม่ชิมเลยนะมันแหละไม่มีลูกค้าเนยเลสไไม่กระทะออกก่อน ที่เมาที่แท้ทูมันต้องเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมไหนลองชิมดูเซ่เจ๊ผมพร้อมันยจังมันต้องอย่างนี้ดิอร่อยแม่ให้ลูกค้ามายืนถัดได้ไงอะไรนี่ใครเนี่ยโอเคเป็นไม่อึดนะสั่งข้าวเจีคนไี่ไปเมื่อกี้กะเพราอร่อยไหมครับอือฮึบอกว่าทาอยู่รถเดียวรถอะไรครับอร่อยเป็นยังไงคะอืออร่อยไหมคะอืออร่อยค่ะ ต้องอย่างนี้ที่ท้ายกูเปล่นช่วยกินได้ไนะคะอ๋อจ๊ะเจ๊เนี่ยผัดกับพ้าไม่เป็นแล้วยังจะเรื่องมากเจ๊มาเป็นคลิปก่อนไหมเจ๊อะถ้าใครชอบเจ๊กิโฆษณานะคะหรืออยากให้เจ๊ทำอีกอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะรับรองไม่มีผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังเหรอนี่ผิดหวังมากเลยทุกคนหิวท้องรอมาค่ะ าหลังเปลี่ยนเป็นเวดาวแอติคเคนน่นาจะเวิร์กวันนี้ก็ลาไปกันแล้วค่ะบ <c oughs> ๊ายบายนีใจเีย